อเออ
อ๋อผีจอน
โจออนคุณอ่ะ
จริงผีจอน
โจออนมันอยู่ในทีวีแล้วผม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 ไม่ใช่มันใส่หมวกด้วย
อ๋อไม่ใช่หรอ
เออ
เมื่อตัวสิเดี๋ยวมันมีผีตัวนั้นเลยนะคุณเดี๋ยวสิ เดี๋ยวอะไรตีผมเดี๋ยวเดี๋ยว ผมตายแล้ว คุณอยู่คุณได้ไปก่อนนะ
เอาปล่อยผมทิ้งไว้งี้เลยเหรอ
เดี๋ยวผมว่าไปหา
กลัวแล้วผมเจอผีนะไม่กล้าเดินเลย โอ้ โห กลัวยันยากฟันเลยอ่ะจะฟันเลยอ่ะ แบบยันยันสมอง
ผมไม่รู้โดนตัวอะไรตีเมื่อกี้
ตัวอะไรไม่รู้อ่ะ
น่าจะเป็นผี
โอ้ยน่ากลัวไหมคุณคุณคุณกลัวไหม
ไม่
ไม่ถามคนไม่เพียงถามคุณ ถามถามผู้ชม
ไม่เจมบอก ไปกลัวบ้าเลยเหรออยู่ดิ
โอ้ยคุณไม่เจอกับตัวโคตรน่ากลัว
ดูในโทรศัพท์ว่ะ
คุณคุณเจอจมมุมเนี่ยแล้วก็เดินมาเรื่อยๆแล้วก็ แล้วแบบ
เจ๊เอ๋ตัวเองกัน
แบบเดินมาแล้วแบบ ก็สายจู้ผมอย่างเงี้ย
ว้าวอย่าบอกนะมันจะคุณ มันเลี้ยวชีวันคุณจะไม่ผมขอได้
เออหนาวอะไรอะไรเป็นเพื่อนนะนะ ดูตรงนี้นะ
ขี้วันขี้วันฮะขี้วัน
ตัวมันเริ่มมาก
แมงกิกี้แมงกิกี้แมงกี้ ไหนแมงกินกี้มาแล้ว แมงกินกี้แมงกินกี้แมงกินกี้
น่ากลัวโคตรเลย
แมงกินขี้ฮะไม่ได้ตัวอะไรนะ
นั่นนั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมตัวมันมันสูงสูงเมื่อกี้
ไหนไม่เห็นถูกเลย
นั่นนั่นนั่น โอ้สูงนะ
ไม่ไม่เห็นไม่เห็นเลย เห็นแต่อะไรไม่รู้เดินถองตัวเล็กๆไอ้นี่เกี่ยวด้วยเหรอ
ไม่ไม่อีกนี่อีกตัวหนึ่ง ไม่ไม่นี่
ไอ้กอเล่นหมาไม่เหรอ
กอลิมคุณอ่ะก็ลิ้น
เฮ้ยเห็นแล้ว
นั่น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 มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมัน
ไหนขอไปดูที่
มันมันมันมาแล้วคุณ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 กลัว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 
ไปที่ว่างๆหน่อย ไปที่ว่างๆหน่อยไปที่ว่าง ไอ้ไรเลยยี่ที
กลัว นั่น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 
อ๋อ
อ๋อตายไปแล้ว
ทำไมมันอ้าปากค้าง
เออมันมามันมา
โอ้ทำไมผมใส่ฟรีเลยอ๋อ
อย่าทำอย่างนั้นผมกลัว มันวาดไปด้วยอ่ะ ผมถีบคุณแน่เนี่ย ถีบคุณยันหน้าโตอ่ะขี่คุณย่างยามมันจะ multiverse แน่
อุ้ยตายแล้ว
ไม่เชื่อเนี่ยคุณไม่ต้องเกิดแน่ไม่เคยเจอเลยซ้ำ มันมาจากไหนมันอยู่ที่ไหน
มาจากประเทศไทยอินเดีย
ที่ไทยคุณที่ญี่ปุ่นเว้ย
คุณไปไหนเนี่ยผมตามไม่ทัน
อุ้ยผมเจอยันแกะลุงกูลุงตูเจอลุงตู
อันนี้คุณที่ผมคุณรักดิ
ลุงตู
ไอตัวนี้อ้วนมากกินข้าวเยอะ เฮ้ยแตงโมขอกินหน่อยหิว
กินเนื้อซอมบี้ก็อร่อยเหมือนกันนะ
อยากกินแตงโมมายิ่งหิวกว่าเดิม
เออนำนำ
หาอร่อยยัง ไป ผมกินข้าว
อืม
ผมไปไหนแล้วทำไมแตงโมมันดูมีพิษพิษอะไรด้วย
ก็ผมกินเนื้อซอมบี้
อืม
เดี๋ยวว่าเราก็ต้องจบคลิปแล้วนะแต่ว่า
อ้าพี่ตามมา
ใครผู้คนจัวกลัวไหมเคยเจอสถานการณ์แล้วก็ต้องอึ้งกันมากอ่ะ
เดี๋ยว
คุณต้องกลัวคุณต้องกลัวแน่นอนนะไม่คุณกลัวตุ๊กตาผีที่มันโกโกวา ยุงก็มา
เออนี่มันว้ามา
เออ อารมณ์เหมือนนั้นเลย
อืม
แบบโอ้โห แบบ
เออ
กำลังสู้กับตัวนั้นอย่างดีๆนี่อยู่
แล้วพัดคอ
โอ้ครับผัดคออะไรคนต้องขอจบคลิปไปเนี่ยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอพัดขอขอขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน
โอเคโอเคคุณก็กินทำไมวะน่ะจะขึ้นทำไม
ไม่รู้หิวหิวหิว
อ๋อ โอ้คุณใครเจอก็กลัวผมว่าคนใครไม่กลัวนี่ก็ถือว่าผมยอมใจคุณมาก
มามาให้ผีคนนี้ทักทายแหละมาจบคลิปกับผีตัวนี้มาเนี่ยน้องติดอยู่ต้นไม้เนี่ย
คุณเป็นคนที่เก่งสำหรับผมมากคนไม่กลัวผี ขุดเถอะ น้องนายเป็นศิลภาพ
อืม ไป
แล้วผมก็จบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามผมได้เราผมก็ขอไปกับคลิปนี้นะครับก็
สองสามเออเลยกี่วัน
ก็ เป็นไงกับผีตอนนั้นมั่งก็ผมกลัวมากเลยก็แล้วก็ขอจบคลิปแล้วก็ได้กดไลค์ติดตามด้วยแหละเอาละผมก็ขอไปกันนะบ๊ายบาย
ใครไม่กดติดตามผีตัวนั้นจะไปรอ
ก็ น่ากลัวฮะมันหลอกจริงแสดงมันมีประเทศไทยดิ
อย่าไปจับขาดึงขาแล้วก็
เอ้ยไม่เอาเฮ้ยไม่เอาไม่เอาอย่ามันมาหลอกขาด
คุณต้องกดไลค์นะ
ก็มันอะไรประเทศไทย
แล้วไปเกี่ยวอะไรพวกเลย อ่าโอเค
มันเกลียดคนอะ
บ๊ายบา
แต่
ย